สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขัน วอลเลย์บอลสาวไทยที่เล่นอยู่ใน เอส วี League ญี่ปุ่นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เจ็ดสาวไทยก็จะได้ลงเล่นกันทั้งหมดนะครับมีโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนะครับทั้งหกทีมแต่สาวไทยที่จะได้ลงเล่นทุกคนหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะโดยเฉพาะยิ่งน้องเพียวนะครับ มีชื่อมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ไม่ได้ลงนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่ได้ลงเลย ก็ขอให้แต่ละท่านนะฮะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับเพราะว่า ใกล้จบฤดูการแข่งขันแล้วมีโอกาสอุบัติเหตุกันนะ เหมือนกับน้องสองที่เพิ่งได้รับอุบัติเหตุไปนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มารับใช้ทีมชาติเร็วๆนี้นะครับสำหรับทีมสาวไทยที่จะเจอกันเองในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นทีมของน้องไก่วิมลรัตน์ทีมกุนมากินวิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพี่เตยทีมควินซี่คาริยะโดยทั้งสองทีมคงหมดสิทธิ์ที่จะเข้า top แปดหรือ top แปดแล้วนะครับและทีมของน้องไก่ก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็น่าจะเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยนะครับน้องทั้งสองก็จะได้กลับประเทศไทยเข้าแคมป์ทีมชาติทันทีหลังจบการแข่งขันนะครับเรามาเริ่มโปรแกรมสัปดาห์นี้กันเลยนะครับเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับเริ่มเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า น.ก็แข่งพร้อมกันมีทั้งหมดถึงสามคู่เลยนะครับเรามาเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับก็เป็นบุ๋มบิ๋มนะครับทีมฮิเมจิวิกตอรินะซึ่งขณะนี้อยู่อันดับหกนะครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเดนโซซึ่งอยู่ในอันดับสามนะครับก็คู่นี้วันเสาร์แข่ง สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ส่วนวันอาทิตย์แข่งเที่ยงห้านาทีนะครับต่อมานะครับคู่ที่สอง สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับเอสติโมนะครับทีมอันดับแปดนะครับเจอกับอลันมาเล่ของน้องยูฟ่าก็คือทีมอันดับสิบสามก็เรียกได้ว่างานนี้น้องยูฟ่าก็คงสู้เต็มที่นะครับเพราะว่าทีมนี้ก็คงหมดสิทธิ์ที่จะเข้า top แปดเหมือนกันนะครับส่วนเอสติโมนั้นก็ต้องพยายามนะ ขยับขึ้นไปให้ได้นะเพราะว่าทีม พี เอฟ ยู Blue Cats ของแนนก็อันดับเก้าก็จ่ออยู่นะครับเวลาเดียวกันนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า คู่ที่สามก็เป็นโอซาก้านะครับก็ทีมอันดับหนึ่งนะครับเจอกับ พี เอฟ ยู Blue Cats ของแนนนุกนิกซึ่งขณะนี้อยู่อันดับเก้าจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของแนนก็อยากจะช่วยทีมลุ้นให้ไปอยู่ใน top แปดนะฮะลุ้นให้ไปอยู่ในอันดับแปดแต่ก็คงจะลุ้นยากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าทางเอสติโมเจอน้องยูฟ่านี่เขาเป็นงานสบายนะครับแล้วก็นัดต่อไปเอสติโมก็เจอกับโอกายามะอาทิตย์หน้านะครับเรียกได้ว่างานสบายอีกส่วนของแนนนุกนิกอาทิตย์หน้าเจอสปริงนะก็โอ้โหก็ เรียกได้ว่าที่จะขยับขึ้นไปอยู่ top แปดนี่ก็เป็นอะไรที่ยากเย็นแต่ก็ น้องแนนก็บอกพยายามจะช่วยทีมเต็มที่นะครับหลังจากนั้นนะครับเวลาเที่ยงห้านาทีมีพร้อมกันสองคู่เลยนะครับคู่แรกก็เป็นศึกสาวไทย middle block สาวไทยทั้งสองเจอกันเองนะครับก็เป็น น้องไก่วิมลรัตน์นะครับทีมกุนมะกินวิงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพี่เตย ทีมควินซี่คาริยานะครับหลังจากนั้นคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นฮิซามิสึสปริงนะครับทีมอันดับห้าเจอกับ เอ็น อี ซี และ Rocket ซึ่งขณะนี้อยู่ ranking อันดับสองก็เรียกได้ว่าคู่นี้ก็คงสบายๆเพราะว่าเข้า top แปดกันอยู่แล้วก็อาจจะให้ตัวสำรองลงน้องเพียวก็อาจจะเก็บไว้เล่นในนัดสำคัญหรือเปล่านะครับเพราะที่ผ่านมานัดที่บุ๋มบิ๋มเจอกับเพียวก็เรียกได้ว่าขนาดเป็น Amazing Thailand Day นะครับสโมสรของทั้งสองทีมก็ยังเก็บ ทั้งสองคนไว้เล่นในเกมสำคัญโดยเฉพาะยิ่งใน top แปดนะครับสรุปวันเสาร์แข่งพร้อมกันเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ได้มีสามคู่นะครับก็มีฮิเมจิเจอเดนโซเอสติโมเจอกับอารันเมเล่โอซาก้ามารัตเจอกับ พี เอฟ ยู นะครับส่วนวันอาทิตย์ที่เวลาตรงกันประมาณเที่ยงก็มีด้วยกันสามคู่ก็มีคู่ฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มกับเดนโซนะครับแล้วก็กุนมากินวิงกับควินซี่อันนี้ก็ทั้งเสาร์อาทิตย์แข่งเวลาเดียวกันนะครับแล้วก็ฮิซามิสุสปริงเจอกับ เอ็น อี ซี วันเสาร์เที่ยงห้านาทีส่วนวันอาทิตย์เที่ยงตรงนะครับต่างกันห้านาทีอยากดูภาพชัดแจ๋วก็ต้องสมัครเป็นรายเดือนนะครับไปที่แอป True Vision Now เลยนะครับเดือนสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้าจะดูตามช่องทางธรรมชาตินะครับก็อาจจะทนกับเสียงของ อัตราต่อรองแต่ละเกมอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถ search เข้าไปดูได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับพิมพ์คำว่าดูวอลเลย์บอลสดวันนี้โอ้โหมีหลายช่องเลยนะครับที่ถ่ายทอดแต่อาจจะรำคาญเรื่องอัตราต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับทั้งเจ็ดคนที่เล่นอยู่ใน เอส วี League ญี่ปุ่นนะครับหวังว่าเธอจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยต่อไปสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยการกดติดตามกด subscribe ช่องโจ Sports และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ